สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาเข้าโซนเนาะ นี่โซนผัก ที่ปลูกไว้แต่เฮิงเลยเนาะนี่ นี่ก็เป็นการเติบโตใหญ่เติบและ สิพอกินแล้วผักหอมนี่ผักหอมเขาเรียกว่าผักหอมนี่ก็ ผักหอมนี่ก็ผักหอมป้อม แม่นบ่ อันนั้นก็ผักกาดกับผักโบ นี่ นี่แถวหมักโถ หมักโถ แต่ก่อนก็เป็นลายอยู่ได้ ปิดมือคายลายเธอเลย นี่ปิดมือคายลายเธอเลยได้ มากมันก็เลยอยากมาชกได้แหละ จุดนี้ก็กำลังน้อยอยู่นี่ ใกล้จะใหญ่แล้ว นี่น้ำฮดกะ นี่แถวหมากแตงนี่กำลังขึ้นนี่ ท่อแถวเดียวนี่แหละนี่ หมากแตงนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เป็นลายน้อยอยู่แต่ว่ามันน้อยนี่ มันก็หาขึ้นเด้หมากแตง กี่คานปูหรือปูท่อแถวเดียวนี่แหละ นี่ ฮะ เป็นลายน้อยได้ มันเฮ็ดให้ ยามแล้วปูลายหั่นนะ ปูลายนี่ก็บ่เป็นซ้ำ สิพามาเบิ่งเนาะ นี่ ตอนแรกนี่ก็สิปิดเข้าค่ายแหละนี่ ก็เริ่มใหญ่เลย ตอนเป็นตะบิดโอ้ผักยาวได้แมตรปลาย มักโทสองมันผักยาว การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาแล้วนี่ นี่ ขนาดผักอีก
<laughs> ยังไม่ยังไม่ เออ
นี่บ่นี่เป็นลายอยู่ แต่ว่ามันน้อย ประมาณมื้อมื้อหือมันก็ใหญ่ ใหญ่ไวเติบได้มันก็ดีนี่ มาแต่งนี่ แต่ก่อนมันก็จบได้ แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มหมดชกแล้วนี่แถวนี้ ปูเทิงเลย อ่า มาโฮดมื้อนี้มาบ่ได้โฮดแตะวานนี่ลืมวานนี่พอดีปั้นเขาเลยบ่ได้โฮดมื้อนี้มาเลยถือโอกาสโฮดเลยคนมามาเพชรพร้อมเช้านี่นี่มาคุงไก่จะชุกและมะฮุ่งนี่กะโอ้ยกินกับก้อยเป็ดผักโบนี่ก้อยเป็ดนี่คักเด้อนี่กำลังใกล้จะพอกินแล้วอีบดนก็สิได้กินพอดีปั้นเขางันนี่ก็เบิ่งเอากินกับก้อยเป็ดนั่นแหละนี่มาแต่งโจดๆเลยแหละเพิ่นกำลังหดอยู่นี่ได้พักนี่กันนี่ผักใหญ่ยาวนี่
เน่
โอ้ยาจนจะช้ำคนเนาะ
มันจะกล้าแห้งสุด
อืม
มันมาแล้วมันเข้าหนังกระโหง
อืม
เกาพักของเรา
นี่ได้ลายเลย
ว่าแล้วเกาพัก
ขายมือแรงไปซื้อขนมกิน
สิบสองพักอีเฮ็ด
ช่องผักต่อพันเตะชื่อผักมันยาวนี่สองผักสามผักก็อืม
ตลาดนี้เนาะเกาพักดอกผัน
แปดมันตามชื่อตัวนั้นสิ
บ่ฮอดแปดก็มีน้อยเนาะแถวนี้
มันจะนี่จะอะไรบ่เห็นว่าจะมาโทรนี่มันจะมาแต่งก็จะ
ห้องไผ่ก็หมดนะมา
มา
ได้โจมแล้วเนาะ
ฝ่ามือมันมาทิ้งมาแทงมันควายบ่
คือเอา
เอกสิโจมนะอืม
ทัน คือมาแต่งมาเทบ่ทันเขาเมื่อ ภาคเขาเอาหมดตอนเขา
อืมไปกะ ไปก็เมาแต่ เกี่ยวข้าวหน่อยก็เจ้าบ่ได้ปลูกเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเบิ่งแต่ว่าน้ำเกินนะ ก็เจ้า หนักปลูกอยู่ซ้ำ นี่ ไม้ถือ นี่ นี่ ได้ลายเลยได้
อาชาพักอะฟ้ากะยา
เงินนี่ก็ปิดต่ำกินเงินนี่ก็ มื้อหนึ่งชามเถอชี่เถอปิด เอาแล้วมันหมดชกอยู่เป็ดก้อนนะ จูอันกำลังใหญ่นี่ก็ใหญ่นำบ่ทัน
เขาพี่ให้ก็ตอนเช้าพิษตอนแรงเขาก็ใหญ่อีก
อืม ใหญ่ไวอยู่ได้มันก็ดี
เออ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 
แบบมื้อนี้ยังบ่ยังบ่พอปิดมื้ออื่นพอเลย บ้าวะ อย่าเฮงมันก็อย่าเฮอได้ขายอีหลีมันก็ มาแต่งและกำลังใหญ่มันนี่ก็ อีกคิกปิด
มาเช้าเคยหนึ่ง
ในหนึ่งเลย เสียเสียเสียดายแต่มาแต่งรุ่นน้อย
แซ่บ
ถ้ารุ่นมาแต่งรุ่นใหญ่จะคักแล้วเนี่ย
แหมมันว่าโลก็ต้องความจูบใช่ไหมโลแบบนี้นะ เอาแบบนี้
มันหวาน มันเต็ง
มันหวานมาโทนี่ก็ อ่อนเชลหวานโอ้ย คักเลยได้
ต่ำก็เป็นน้ำ
เป็นน้ำเช
เจ้าต่ำเจ้ามะนาวเจ้าปลาแดก
เอ้ยใช่ครบหมดนั่นแหละมะนาวก็ใช่
เจ้าน้ำตาลอีก
ไปหมด
ตามเงียนนี่ไม่ได้ใช่มะนาว ไปเอา
มันเนาะปลายปีอีกพวกมันชุกมันเริ่มช่องโลเท่าเจ็ดนี่
อืม
หล่นอยู่แล้วก็อย่าล่น อันไปอีก จะไปหอดบ้านใดแม่มาทำเนาะทำ
เป็นได้ลายอยู่ดอก
นี่ดู ยาวนี่ เอามาแทะมาแทะมากัน กันมามาแทะมาโทนี่ นี่ ใครสงสารนี่
โอ้จะช้ำหมดคนเลย
พอดีเพลงฮูเนาะห้ำ
นี่ พอดีเพลงงู
ฮะเอามาแต่งให้เลย
กิโล
ยาเยอะเหรอบ่ฮะ
ได้มาเธอ
อืม
เอาผักชั้นนี่เนาะโตถึกกับโตเลยมันชั้นอ่ะ
มาแต่งแล้วมันยังแซ่บ
มาให้กินได้จำแตง
มามาเอากินได้มา เอามาแม่
ยาแม่ยาแม่
ของเฮาได้เอามาแม่
ยาน้อย
เอามาเด้อ
น้อย
มาเด้อ มาแต่งนะเฮาจะได้มาแต่งนะ เฮาจะได้มาแต่ง เอามาแต่งเด้อเฮา มามาแต่งนะ บ่เฮาเยอะ มาแต่งเฮาเยอะมาแต่งนี่ นี่เอามาโทเฮ้อหลักรู้จักได้มันบ่แซ่บนะ เตะเด้น้าไว้นี่ นี่กองเพลิงที่ป้านหวานเนาะ ได้บ่หลายได้ ประมาณสิบแปดชอบ เดี๋ยวขอป่ามังเธอนี่ก็ จูไผ่กำลังสินึ่งเขา นึ่งเขาอยู่นะ นึ่งเขาแล้วจึงเหมือ อืม
ถังเลี้ยงกั้งเยอะมึง ไม่แทงเนี่ย เมื่อเถียงเยอะ
เดี๋ยวสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ต่อไปสินึ่งข้าว